ล่าสุด ด่านหนองคายแตกอีกแล้วครับพี่น้อง คนลาวหลั่งไหลกันเข้ามาประเทศไทยไม่หยุดไม่ยั้ง หลังจากที่เขมรถูกไล่กลับประเทศจนหมด นะครับ ทีนี้ได้โอกาส แรงงานลาวแรงงาน สามสัญชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นลาว พม่านะเวียดนามนะครับผม ได้โอกาสที่มาทดแทน แรงงานเขมรที่หนีกลับบ้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้ด่านหนองคายเนี่ยเริ่มแตกเริ่ม คนแน่นทุกวันนะครับผม แรงงานลาวเนี่ยหลูมเข้าประเทศไทยเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ นี่แหละครับคนไทยเขาให้โอกาสแรงงานต่างด้าวแต่ยกเว้นสัญชาติคือ เขมรนะครับไทยไม่รับนะครับ คนลาวดีใจมากนะครับผมคนลาวนี่ ดีใจที่ได้โอกาสและคนไทยเปิดโอกาสให้ แรงงานลาวเนี่ย ได้เข้ามาประเทศไทย ก็ทำถูกต้องตามกฎหมายหมดนะครับ ก่อนจะได้มาประเทศไทยนะครับจะเข้ามาทำช่องทางธรรมชาติคือไม่ได้แล้วนะครับผม ไม่มีให้เข้ามาแล้วนะครับถ้าอยากเข้ามาประเทศไทยคือ ต้องทำถูกต้องตามกฎหมายถึงจะเข้ามาทำงานในประเทศไทยได้นะครับทำ เอ็ม โอ ยู นะ บัตรท่องเที่ยวก็ ทำบัตรสปอร์ต ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายหมดนะครับถึงจะเข้ามาได้ แต่นี้ คิดดูสิครับ คนลาวเกือบจะหมดประเทศแล้วครับผมหลูมเข้ามาประเทศไทยนะครับ อ่า คนไทย ยินดีต้อนรับแรงงานลาวแรงงานพม่าแรงงานเวียดนามนะครับ ตอนนี้ ไม่ว่านายจ้างส่วนไหนก็ต้องการแรงงานลาวแรงงาน พม่าแรงงาน เวียดนามนะครับสามสัญชาตินะครับที่เขาไม่สร้างความวุ่นวายไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศไทยนะครับผม ผมไปเห็นคลิปนะครับโอ้โหด่านนี่แตกแทบทุกวันนะครับ คนคนคนเยอะมากครับ ไม่ใช่ว่า จะมาเที่ยวนะครับนี่คือมาทดแทนแรงงานเขมรที่โดนไล่กลับบ้านหมดนะครับ นายกไทยกวดร้างคนเขมรนี่ไล่กลับบ้านให้หมดนะครับผม เป็นไงแล้วครับทีเนี้ย ไหนคุณบอยและคุณ เสด็จพ่อของไอ้บอยบอกว่า ก็เตรียมงานเตรียมการไว้เยอะๆด้วยนะครับเผื่อจะรอรับลูกๆเขมรของพวกคุณน่ะ กลับไปประเทศนะครับ กลับไปทำงานที่ประเทศเขมรนะเออข้าวก็ไม่ต้องซื้อนะค่านงค่าน้ำก็ไม่ต้องเสียค่าบัตรสปงบัตรสปอร์ตบัตร แรงงานก็ไม่ต้องเสียไม่ต้องทำนะครับ อยู่อย่างสบาย นะไม่ต้องมาให้เดือดร้อน นะ ถึงจะร้องขออ้อนวอนเท่าไหร่คนไทยเขาก็ไม่เห็นคุณค่าแล้วครับผมคนไทยไม่ง้อคนเขมร จริงๆบอกได้เลยว่า คนไทยเนี่ยถ้าเขาตัดขาดนะคือตัดขาดเลยนะจะบอกให้นะ เขาจะไม่ เอา กลับมาทำงานที่ประเทศไทยเด็ดขาด บอกนี่คือคนไทยนะ ถ้าคนไทยเขาเจ็บเขาจำนะครับคนไทยเจ็บและจำนะครับ อืมเขาจะไม่เอา แรงงานเขมรเนี่ยมาทำซ้ำนะ แต่ตอนนี้เปิดรับแรงงานสามสัญชาตินะครับตอนนี้ มาแรงที่สุดก็คือประเทศลาวนะครับผม คนประเทศลาวนะคนลาวหลูมเข้ามานะครับทั้งด่านหนองคายด่านซ่องเม็กนะ ทั้ง ทุกๆด่านนะครับ ที่สามารถเข้ามาได้นะครับ ที่คนลาวเข้ามาได้เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายนะ มี หลายๆคลิปนะผมเห็นโอ้ ออนซอนนะครับผมดีใจด้วยนะที่คนไทยให้โอกาสพวกเรานะคนไทยนี่ชอบให้โอกาสคนนะแต่ถ้าให้ไปแล้วคนที่ไม่สำนึกบุญคุณ คนที่เนรคุณ ก็คือ จะไม่มีโอกาสนั้นอีกต่อไปเหมือนเขมรนะครับนะ เขมรเนี่ยคนไทยให้โอกาสนะไม่ใช่ว่าไม่ให้นะคนไทยให้โอกาสมา ไม่รู้กี่รอบนะครับ อืม ไม่รู้กี่รอบให้โอกาสมาเนี่ย แต่เขาไม่รับโอกาสไว้นะครับเขาชอบ เขาเลือกที่จะทำ ประจาน กับประเทศไทยนี่มากกว่านะครับ ทำประจานยังไงครับ เอาลงโซเชียลนะอัดเยาะเย้ยประเทศไทย ทำร้ายทุกอย่างนะทำ จิตใจของคนไทยเนี่ย นะ ทำร้ายจิตใจคนไทยนะคนเขมรเนี่ยบอกได้เลยว่า ไปอยู่ที่ไหนเขาก็ไม่รับแล้วครับคนเขมรเนี่ยไม่ว่าจะไปประเทศไหนนะครับ เขาจะไล่กลับหมดนะครับกวาดล้างให้หมดให้มาอยู่ประเทศตัวเองเอานิสัยสันดานต่ำๆนิสัยไม่ดีนิสัยเลวๆเอากลับไปใช้ที่บ้านเกิดของตัวเองนะครับ ของคนเขมรนะ อืมแต่คนลาว ทำไมคนไทย จึงเรียกให้คนลาวนี่เปิด เปิดโอกาสถือว่าเปิดโอกาสให้คนลาวนะ คนไทยนี่เปิดโอกาสให้คนลาวนี่ได้เข้ามา อาศัยอยู่ในแผ่นดินไทยอาศัยอยู่ในบ้านเมืองของคนไทยนะ ถือว่าดีนะครับ รักษานะ ผมแรงงานคนหนึ่งนะครับ ผมจะฝาก ถึงแรงงานลาวทุกๆคนนะ ไม่ว่าจะเป็นลาวเป็นพม่าเป็น เวียดนามนะครับ ผมจะฝากไว้นะว่า ถ้าคุณคิดอยากจะมาสร้างความดีในประเทศไทย คุณมาได้นะครับ ถ้าคุณคิดอยากมาสร้างความเดือดร้อนให้ประเทศไทย คุณไม่ต้องมานะครับ นี่คือจากใจของแรงงานลาวคนหนึ่งนะครับ ที่ อยากพูดอยากบอกนะ ในเมื่อคนไทยให้โอกาสเราแล้ว เราควรเก็บโอกาสดีๆนี่ไว้นะ ไม่ต้องไป ทำร้ายจิตใจของคนไทยนะ บอกได้เลยนะว่า ถ้าคนไหนอยากมาสร้างแบบ เป็น อะไรนะ เป็นจิโก้เป็น อะไรสักอย่างนะ ที่ในประเทศไทยเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ต้องมานะครับ กลับไปอยู่บ้านตัวเองนะ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายที่บ้านนู่น ไม่ต้องมาทำงานในประเทศไทย ไม่ต้องเข้ามาเหยียบแผ่นดินไทยนะ ถ้าเข้ามาแล้วสร้างความเดือดร้อนนะ ผมคนหนึ่งที่ จะพอจะบอกว่า ไม่ให้คนที่ทำชั่วทำเลวนี่มาสร้างอับอายการอับอายขายขี้หน้าในประเทศเขานะเออในประเทศไทยเนี่ย คนไทยนี่เขาชอบคนขยัน คนทำมาหากิน คนที่ไม่เกี่ยงงาน คนไม่ชอบดูถูกนะ คนที่ไม่ใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทยนะครับ นี่คือ จากใจของแรงงานคนหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ผมฝากพี่ๆน้าๆทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับผม